นั่นแสดงว่าวิญญาณเกิดดับและไม่ใช่ตัวเดียวกันแน่นอน นะ นั้นเมื่อวิญญาณดวงนี้ตายหายไปแล้ววิญญาณดวงใหม่เกิด นะ ระหว่างวิญญาณดวงนี้ดับและวิญญาณดวงใหม่เกิดในเมื่อมันไม่ใช่ดวงเดียวกันเนี่ยมันต้องมีรอยต่อ นะ รอยต่อตรงนี้พระศาสดาจะเรียกว่า ช่องว่างในที่คับแคบ นะ เพราะนั้น อย่างอาตมาเอามือมาชนกันเนี่ย มันเหมือนสนิทกันแต่โยมว่ามีช่องว่างไหมมี มันยังมีช่องว่างแต่มันแคบมาก และนี่มันก็ยังแคบไม่จริงเพราะมันเป็นรูปธาตุ นะซึ่งถ้าเราตัวเล็กเท่ากับอนูของอากาศเราก็เดินผ่านสบายๆใช่ไหม แต่ช่องว่างในที่คับแคบที่พุทธเจ้าบอก มันเป็นระหว่างวิญญาณต่อวิญญาณ ไอ้นี่รูปธาตุละเอียดลงไปเป็นเวทนาสัญญาสังขารละเอียดไปเป็นวิญญาณโอ้โหมันจะละเอียดขนาดไหนและช่องว่างนี้จะ แคบขนาดไหนนะ อ่า แต่ ผู้ที่เป็นอริยบุคคลเนี่ยสามารถ นะ แทรกเข้าไปอยู่ในช่องว่างในที่คับแคบเรียกว่าการบรรลุโอกาสในที่แคบ เพราะฉะนั้นบุคคลผู้ มีการมีความพร้อมในการบรรลุโอกาสในที่แคบคือผู้ที่ได้ตั้งแต่ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานได้สมาธิตั้งแต่ปฐมฌานขึ้นไป หรือผู้ที่เห็นการมาการไปของจิต การจะเห็นการมาการไปของจิตก็คือต้องมีสติมีการระลึกได้กลับมา ระลึกได้กลับมาระลึกได้กลับมาเรื่อยๆนะ เมื่อมีการระลึกได้กลับมาได้ประโยชน์อะไรวิญญาณดวงหนึ่งจะดับดวงใหม่จะเกิดเราจะเห็น พอหลุดไปปุ๊บวิญญาณดวงนี้ดับดวงนี้เกิดมันผ่านโอกาสว่างในที่แคบนี้อยู่ตลอดเวลาเลย นั้นจริงๆทุกขณะที่จิตมีการมาการไปเราผ่านวิมุตติตลอด นะ เราผ่านสภาวะเดิมของตัวเราเองตลอดเลย แต่เราเข้าไปกลับไปสู่ที่เดิมของเราไม่ได้เพราะเราดันพอใจ ขันธ์ห้าเราพอใจวิญญาณเราก็ยึดดวงใหม่ต่อไปดวงใหม่ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆ หาที่จบไม่ได้ ตายเกิดตายเนี่ยเป็นเพราะเราหลงนั่นเอง เราหลงนั่นเองเราเข้าใจผิดนั่นเอง นะ และเท่ากับว่าการที่เราถึงนิพพานไม่ใช่เป็นการได้นิพพานมา แต่เป็นการที่เราทิ้งทุกอย่างหมดแล้ว อยู่ที่ดำรงอยู่ในสภาพเดิมของผู้ที่เคยหลงขันธ์ห้า กลับไปอยู่ในสภาพเดิมของผู้ที่เคยมีฉันทะราคะนันทิตัณหาในขันธ์ห้าแต่ตอนนี้ ฉันทะราคะนันทิตัณหานั้นไปปราดแล้ว คือหมดไปแล้วหมดไปแล้วด้วยนิสรณะอุบายเครื่องออกไปพ้น นะ นั้นวิธี นิสรณะของการละฉันทราคะคืออะไรคือนันทิ นันทิขยาราคะขโยเห็นไหมเพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ ราคะขยานันทิขโยเพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ นันทิราคะขยาจิตตังสุวิมุตตันติวุจติเพราะความสิ้นไป แห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่า หลุดพ้นแล้วด้วยดี นะ ละนันทิจิตจึงหลุดพ้นได้เลยนะ การละนันทิในอารมณ์ละนันทิในภพละนันทิในชาติ โยมเข้าใจคำคำเดียวการละนันทิ หลุดพ้นได้แล้วไม่ต้องกังวล ถึงความตายที่จะมาถึง นะเนี่ย เตรียมพร้อมเป็นโสดาบันกันหรือยัง นะอ่า เลยไปแล้วเหรอ อ่า อ่า ก็ไปพยากรณ์ตัวเองแล้วกันนะอ่า ภวะโยคะเหมือนกันถ้าโยมรู้สิ่งเหล่านี้ นะ สมุทัยเหตุเกิดความดับ อ่าอัตถังคมะความตั้งอยู่ไม่ได้นะอ่า นะ สิ่งเหล่านี้ ถ้าเรารู้มันก็จะไม่เกิดขึ้น ภพก็ไม่เกิดขึ้นตอนนี้เรารู้แล้วว่าพอเวลาจิตมันคิดนึกเรื่องอะไรเนี่ยโยมต้องรีบทิ้งเห็นนะ นั่นคือโยมกำลังรู้อะไรอุบายเครื่องออกไปพ้นเข้าใจไหม ดังนั้นใครจะมาบอกว่าเธอไม่มีทางบรรลุ นะ เป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ นะบอกเขาเลยว่าอภัพพะอืมนะ เธอกำลังพูดในสิ่งที่เป็นอภัพพะซะแล้วนะ เพราะเรามีเหตุ เรามีธรรมที่เกิดมาแต่เหตุดังนั้นธรรมอันเป็นเหตุนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามีธรรมอันเป็นเหตุดังนั้นธรรมที่เกิดมาแต่เหตุต้องสมบูรณ์ต้องมีใช่ไหมอ่า ธรรมอันเป็นเหตุและธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ นะว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้มีเรียกว่าอะไร อิทัปปัจจยตาอ่า และถ้ามันเกิดกันต่อเนื่องไปเรื่อยๆเรียกว่าอะไรปฏิจจสมุปบาทและปฏิจจสมุปบาทเนี่ยมันไปอยู่ในข้อใดของอริยสัจสี่ ข้อสองกับข้อสามอืม นะโผล่มาข้อหนึ่งยังไงล่ะนะข้อสองกับข้อสามนะสมุทัยกับนิโรธนะ สมุทัยอย่างละเอียดนะเหตุเกิดของความตายเหตุเกิดของทุกข์ทุกขะสมุทโยนะอ่า นะทุกขะนิโรโท เหตุเกิดของทุกข์ความดับแห่งทุกข์เหตุเกิดของทุกข์สุดท้ายเนี่ยผู้เจ้าพูดไล่มาจากอวิชชามาจนถึงทุกข์ใช่ไหมโทมนัสใช่ไหมอ่าอุปายาสะเนี่ยใช่ไหมก็คือสุดท้ายคือทุกข์เนี่ยนะ เหนือจากทุกข์ขึ้นไปเนี่ย นะ ชรามรณะ แล้วก็ชาติเนี่ยดังนั้นชาติเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ได้ไหม อ่าชรามรณะเหตุให้เกิดทุกข์ได้ไหม ภพเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ได้ไหม อ่าอุปทานเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ได้ไหม ไล่สายปฏิจจ์ขึ้นไปทั้งหมดเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ได้หมดเลยเราจึงเจอว่าผู้เจ้าเนี่ยพูดตั้งแต่อวิชชาเป็นเหตุให้ทุกข์เกิดอุปทานเป็นเหตุให้ทุกข์เกิดผัสสะเป็นเหตุให้ทุกข์เกิดได้หมดเลย เพราะมันต่อเนื่องกันหมดเข้าใจไหมอ่าอย่างนี้ ดังนั้นความดับแห่งทุกข์ก็เช่นเดียวกันความดับทุกข์อันสุดท้ายดับอวิชชาทุกข์ดับได้ไหม นะดับผัสสะทุกข์ดับได้ไหมดับอุปทานทุกข์ดับได้ไหมได้ทุกตัว ถ้าเธอเห็นโดยนัยยะอริยสัจสี่ทุกข์ดับได้หมด พระองค์จึงตรัสว่าปฏิจจสุบาทแต่ละสายเนี่ยถ้าเธอเห็นโดยนัยยะอริยสัจสี่นะของวิญญาณก็ตามของนามรูปของผัสสะของเวทนาของตัณหาก็ตาม หลุดพ้นได้หมดเลยเข้าถึงนิพพานได้หมด นะ ดังนั้นอารมณ์ใดก็ตามที่เราดูไปดูไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะไปชนกันที่วิญญาณ เพราะวิญญาณเป็นตัวเข้าไปตั้งอาศัยในอารมณ์หรือวิญญาณฐิตินะ ตัวรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นที่ตั้งของวิญญาณนะวิญญาณฐิติ วิญญาณฐิติไปตั้งนะไปตั้งในอารมณ์นั้นๆนะ ดังนั้นอารมณ์นั้นเนี่ยเมื่อเราดูอารมณ์ต่างๆเนี่ยดูรูปเกิดดับดูเวทนาเกิดดับดูสัญญาเกิดดับดูสังขารเกิดดับ เราก็จะเริ่มเห็นว่าอารมณ์เหล่านั้นเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวเราของเรา เราก็จะมาเห็นว่าวิญญาณเป็นเราอีกใช่ไหมเพราะวิญญาณไปรู้อยู่ในอารมณ์นั้น จากนั้นเราก็เอาวิญญาณมาตั้งในอารมณ์เหล่านั้นต่อไปอีกคือกายนะที่พระพุทธเจ้าแนะนำให้ตั้งอยู่ เมื่อเราตั้งอยู่ในกายเราก็เห็นอีกว่าวิญญาณมันเปลี่ยนนะ มันไม่อยู่กับที่ เราก็เอาวิญญาณคือกริยาที่รู้แจ้งเนี่ยมารู้ลมหายใจต่อไป สักพักมันก็เปลี่ยนอีกอ่ะวิญญาณก็เรียกว่าเป็นอะไร อนิจจังก่อนสิ อนิจจังก่อนเอาไล่ไปทีละขั้นวิญญาณก็ต้องเป็นอนิจจังใช่ไหม พระพุทธเจ้า เหมือนเราไหม นะพระองค์ก็บัญญัติออกมาบอกภิกขุทั้งหลาย นะจิตเป็นของเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วอ่ะเห็นไหมถ้าท่านไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงของจิตได้รวดเร็วท่านจะบัญญัติไหมไม่บัญญัติท่านต้องเห็นเหมือนเรานะท่านจึงบัญญัติออกมาแม้จะอุปมาก็กระทำได้ไม่ใช่ง่าย <coughs> นะมันเปลี่ยนเร็วมากเลย ด้วยหลักการเดิม สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์ นั่นแสดงว่าจิตที่เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเรื่อยๆจิตต้องดับถูกต้องไหมนั่นแหละ สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็น อนัตตา ดังนั้นสิ่งที่เป็นทุกข์คือธรรมอันเป็นเหตุอนัตตาคือธรรม ที่เกิดมาแต่เหตุ อนิจจังจึงเป็นธรรมอันเป็นเหตุทุกขังจึงเป็นธรรมที่เกิดมาแต่เหตุนะ เพราะมีอนิจจังถ้าไม่มีอนิจจังคือเสื่อมแตกสลายจะมีได้ไหม ไม่ได้ มันต้องเสื่อมก่อน ดังนั้นอนิจจังต้องเป็นธรรมที่เป็นเหตุนะ นั้น ก่อนที่จะเสื่อมมันต้องมีอะไรก่อน เกิด ดังนั้นเกิดจึงเป็นธรรมอันเป็นเหตุ และเสื่อมเป็นธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ นะ เพราะมีเกิดจึงมีเสื่อม พระองค์จึงตรัสว่าอุปปาโทปัญญายติเกิดปรากฏใช่ไหม และมันจะตามด้วยวโยคือเสื่อม นะคำว่าเสื่อมใช้อะไรวโยอนิจจังนะขยะขยาเนี่ยเสื่อมนะสิ้นไปนะ ดังนั้นเมื่อมีเกิดปรากฏก็ต้องมีเสื่อมปรากฏ นะเมื่อมีเสื่อมปรากฏเนี่ย เมื่อตั้งอยู่ มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ มันตั้งอยู่เฉยๆก้อนก้อนน้ำแข็งตั้งอยู่เฉยๆเนี่ยกิ่งไม้ตั้งอยู่นะ ที่สุดมันเสื่อมไหมเสื่อมละลายเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แต่นั้นขณะที่มันตั้งอยู่ก็มีภาวะอย่างอื่นปรากฏเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเลยแต่มันจะเร็วหรือช้าเท่านั้นถูกต้องไหม นะเนี่ย ดังนั้น สิ่งที่ เป็นสังขตธรรมจะมีสามคุณสมบัตินี้ เกิดปรากฏเสื่อมปรากฏเมื่อตั้งอยู่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ นะ ทีนี้ผู้ที่เข้ามายึดผู้ที่เข้ามายึด นะ เข้ามามีฉันทะ ราคะ นันทิตัณหา นะ ใน รูป ผู้ที่เข้ามามีฉันทะราคะนันทิตัณหาใน เวทนา ผู้ที่เข้ามามีฉันทะราคะนันทิตัณหาในสัญญา ผู้ที่เข้ามามี ฉันทะราคะนันทิตัณหาในสังขาร ผู้ที่เข้ามามีฉันทะราคะนันทิตัณหาในวิญญาณ ผู้นั้นถูกเรียกว่าสัตว์ นะอ่า ดังนั้นสัตว์ผู้ยึดติดเนี่ย ก็จะเข้ามายึดติดแม้วิญญาณตัวเดียวเรียกว่าสัตว์ไหม เรียกเพราะผู้เจ้าพูดทีละตัว ดังนั้นเวลาผู้เจ้าพูดซ้ำทีละตัวทีละตัวเราก็มักจะรวบว่า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมีฉันทะราคะนันทิตัณหาในขันธ์ห้ารวบ คนก็นึกบางทีแต่อาตมาก็พูดเองนะพูดรวบเองนะอ่า และในพระสูตรเขาก็รวบนะและในพระสูตรที่กระจายก็มี นะ แต่เวลา ทำไม เราไม่พูดเต็มในทุกครั้ง อาตมาก็จะพูดย่อเพื่อให้ ให้เราเข้าใจง่ายก่อน จากนั้นการแสดงธรรมต่อไปก็จะค่อยลงรายละเอียดเพิ่มขึ้น เราก็จะได้เข้าใจไปทีละลำดับลำดับ นะเหมือนชายหาดที่ลุ่มลาดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยอ่ะธรรมะพระศาสดาก็ลุ่มลาดไปเรื่อยๆค่อยๆค่อยๆเราก็เข้าใจผิด เนี่ยเราทำสมาธิไปเรื่อยๆ ภาวนาไปเรื่อยๆสั่งสมสุตตะไปเรื่อยๆก็จะเปิดธรรมที่ถูกปิด มากขึ้นมากขึ้นไปได้เรื่อยๆนะ พระองค์ตรัสว่ายังไง ภิกขุทั้งหลายโยคะสี่ประการนี้สี่ประการเป็นไฉน โยคะคืออะไร นะ ถูกต้องสมควรกิเลสผูกพันเครื่องร้อยลัด นะ เครื่องร้อยลัดสี่ประการเนี่ยว่ามันเป็นยังไง ฉบับหลวงเล่มที่ยี่สิบเอ็ดหน้าที่เก้าหัวข้อที่สิบ นะ โยคะสี่ประการนี้สี่ประการเป็นไฉน กามโยคะหนึ่งภวโยคะหนึ่ง ทิฏฐิโยคะหนึ่งอวิชชาโยคะหนึ่ง เครื่องร้อยลัดที่เป็นกามเครื่องร้อยลัดที่เป็นภพเครื่องร้อยลัดที่เป็นทิฏฐิ เครื่องร้อยลัดที่เป็นอวิชชา นะ เราลองดูประกอบกับบาลีไปด้วย จัตโตจัตตาโรเมภิกเว นะโยคา นะ สี่ นะโยคะนะ ก็มี กามโยโคภวโยโค ทิฏฐิโยโคอวิชชาโยโค นะ ภิกขุทั้งหลายกามโยคะเป็นไฉนบุคคลบางคนในโลกนี้ ย่อมไม่รู้ชัดซึ่งความเกิด ความดับคุณและโทษ แต่จริงๆผู้เจ้าเรียงอย่างนี้ นะเรียงตามบาลีคือ ไม่รู้ชัดซึ่ง สมุทยัญจะสมุทัย เหตุเกิด อัตถังขมันจะอะไร ความตั้งอยู่ไม่ได้ นะ อัสสาทะคืออะไร รสอร่อย อาทินวะคืออะไร โทษ นิสรณะคืออะไร อุบายเครื่องออก นะ เห็นนะ เวลาแปลภาษาไทยก็ไปบอกความเกิดความดับคุณโทษนะ นะซึ่งจริงๆแล้วควรจะเรียงตามลำดับของพระศาสดา ความเกิดขึ้นความตั้งอยู่ไม่ได้รสอร่อยโทษ และอุบายเครื่องออกไปพ้น นะ อืม ความเกิดอัตถังคมะอัตถังคมะเขาไปใช้ว่าความดับ เป็นความตั้งอยู่ไม่ได้ต้องละเอียดขึ้นไปนิดหนึ่ง เพราะความดับมันจะไปซ้ำกับคำว่านิโรธ อืมนะเป็นความตั้งอยู่ไม่ได้ อัสสาทะคุณ นะอาทีนวะโทษแล้วก็นิสรณะอุบายเครื่องออก นะ นัปปชานาติ นะ คือไม่รู้ชัด ซึ่งอะไร ผู้ที่ไม่รู้ชัดซึ่งสิ่งเหล่านี้ นะ เมื่อเขาไม่รู้ชัดซึ่งความเกิดความดับคุณโทษ อุบายเครื่องสลัดออกแห่งกามทั้งหลายตามความเป็นจริง ความกำหนัดเพราะความเพราะกามความเพลินเพราะกามความเยื่อใย บาลีใช้อะไร นะ กามราโค นะ เรียกว่า ความกำหนัด นะเพราะกาม ความเพลินเพราะกามกามนันทินะนันทิเพลินในกาม กำหนัดในกามกามสิเนโห จำได้ไหม นะ ตัณหาตัณหาสิเนโห ตัณหาคือยางในพืช สิเนโหสิเนหา คือเยื่อใยอาลัยหรือยาง นะ กามสิเนโหนะ เนี่ยก็คือความเยื่อใยในกาม นะ กามมุจฉา ความหมกมุ่นในกาม กามปิปาสา ความกระหายเพราะกาม กามปริลาโห ความเร่าร้อน เพราะกาม กามัชโชสานัง ความหยั่งลงในกาม นะ กามตัณหา ความทะยานอยากในกาม วุจติ เรียกว่า นะ เราเจอคำนี้อีกแล้ววุจติ นะ อย่างที่บอกวุจติ ว่าสิ่งที่เรียกกันว่า จิตบ้าง มโนบ้างวิญญาณบ้างนั้น นะ เนี่ย อวุจติใหม่ละก็คือ สิ่งเหล่านี้ เรียกว่ากามโยโค นะ กามโยโคกามโยคะ เครื่องผูกในกามเครื่องร้อยลัด นะ อืม ภวะโยคะเป็นไฉน บุคคลบางคนในโลกนี้ไม่รู้ชัดความเกิด ความดับคุณโทษอุบายเครื่องสลัดออกแห่งภพทั้งหลาย ความสลัดออกแห่งภพเห็นไหม จิตไปตั้งอาศัยไปรับรู้เรื่องใดปุ๊บนั้นคือภพใช่ไหม อ่า เราไม่รู้วิธีออก คือไม่รู้จักการละนันทิ หรือการละความเพลินในอารมณ์ นะการทิ้งอารมณ์ การสังวรสำรวมอินทรีย์สำรวมใจเข้ามาอยู่ที่กาย นะการตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติเราไม่รู้ พวกนี้เป็นอุบายเครื่องออกทั้งนั้นแห่งภพ เมื่อไม่รู้ความเกิดขึ้นความปรากฏขึ้นแห่งภพ นะ ว่าภพมันมีได้เพราะอะไร <coughs> นะ วิญญาณไปตั้ง บนผืนนาภพมีขึ้นแล้วสถานที่เกิด นะ ไม่รู้ความดับของภพคุณและโทษของมัน อุบายเครื่องออก นะ พวกนี้จะเรียกว่าอะไร วุจติภวะโยโค เครื่องร้อยลัดให้อยู่ในภพ จากนั้นพระองค์ตรัสเหมือนเดิมทิฏฐิแล้วก็อวิชชา นะ อ่ะเรารู้สี่อย่างนี้แล้ว เดี๋ยวไปดูอีกประเด็นหนึ่ง ในกรณีของ อวิชชา นะ จะต่างกันนิดนึงไม่ได้บอกว่า ไม่รู้ชัดซึ่งความเกิดความดับคุณและโทษของอวิชชาแต่บอกว่า ไม่รู้ชัดซึ่งความเกิดความดับคุณและโทษและอุบายเครื่องสลัดออกแห่ง ผัสสายตนะทั้งหลายหกประการ ผัสสะทั้งหกเนี่ย เนี่ยอวิชชารวมกันอยู่ตรงนี้เลย ก็เลยเกิดความ กำหนัดในผัสสะความเล่าร้อนความทะยานอยากในผัสสะ นะ พระองค์เรียกอันนี้ว่า อวิชชาโยคะ คนพวกนี้จึงเรียกว่าเป็นผู้ไม่เกษม เขมะเกษม แปลว่าปราศจาก เป็นผู้ไม่เกษมจากโยคะยังไม่ปราศจากเครื่องร้อยลัดเครื่องผูกนั่นเอง ทำให้เขายังติดอยู่ ในภพในสังสารวัฏ